เอาละครับทุกคนสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ mod นี้เป็น mod พิเศษจาก Atsuover คนดังคนเดิมนะฮะที่ทำ mod Garcello นะฮะ แต่ว่าในที่สุดเขาก็ได้มีตัวละครตัวใหม่ออกมานั่นก็คือเขาได้ทำการเอา Annie ผสมมากับ Garcello นะครับแล้วก็สร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่า Garnnie นะฮะ <laughs> สำหรับ Garnnie นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง mod นะครับที่หลายๆคนรอคอยมากๆนะสำหรับแฟนๆ Atsuover ก็จะเห็นอัปเดตของ Atsuover ตลอดนะฮะว่าเขามีการอัปเดตออกมาตลอดนะครับแล้วเขาก็มีการบอกล่วงหน้ามาแล้วนะว่าจะมีการสร้าง Garcello ผสมกับตัว Annie เข้ามานะฮะในที่สุดก็ได้ออกมา first full version เป็นเวอร์ชันแรกออกมาแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่พล AlmondBON จะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับมาก่อนอื่นเลยนะเหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะไปลุยกันนะฮะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะฮะมาสำหรับ mod นี้เดี๋ยวพี่จะดัดแปลงโดยการเปลี่ยนตัว Boyfriend เป็น Boyfriend แบบเวอร์ชัน Garcello ตัวน้อยด้วยนะฮะเพื่อที่ว่าเหมือนเอาสอง mod มารวมกันในคลิปนี้คลิปเดียวไปเลยละกันอ่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับผมไป let's go <laughs> ตื่นเต้นนะเอ้ยก็เป็นอีกหนึ่ง mod นะที่ตื่นเต้นมากๆเลยล่ะ มาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าที่เมนู Unleash กันเลยครับ นี่นะฮะสำหรับ week ใน mod นี้ก็จะเป็น week เดียวนะครับก็คือ week plus เป็น track Unleash เพลงเดียวเลยนะฮะ Unleash feat กับ Atsuover นะฮะ ไปไปดูกันเลย ตื่นเต้นตื่นเต้น เอ้ย เอ้ยเพลงอย่างเจ๋ง เอ้ยเอ้ยชอบชอบชอบ กดสนุกดี เขาเอาฉากของ Annie มาผสมกับฉากของ Garcello ด้วยนะเข้าใจทำมากเลย เออ <laughs> เออ Garcello ตัวน้อยเวอร์ชันนี้ถ้าตายมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยว เออมามาเลย <laughs> เพลงเพราะดีนะเอ้ยมีซูมออกให้ดูฉากด้วย
Take a swig of this, little man.
เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เฮ้ยเพลงมันอะชอบ สำหรับคนที่ยังไม่เคยดู mod vs Annie ก็เดี๋ยวพี่จะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้ดูนะฮะ โอ้ยพลาดไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ <laughs> เออเอ้ยมันใช้ได้เลยนะ เออสำหรับ mod นี้ก็จะมีเพียงแค่เพลงเดียวออกมานะฮะเขาบอกว่าออกมาเป็น first version ก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเข้าไปตายให้ดูนะฮะว่าเวอร์ชันนี้เวลา Garcello ตัวน้อยตายเป็นยังไงนะ มาไหนมาดูสิ <laughs> ตอนตายมีเสียงไอนะ เอ้ยเจ๋งเจ๋งตอนเพลงตายก็เป็นเพลงแบบ fading ของ Garcello ด้วยนะ เออเข้าใจทำดี เออ Garcello ตัวน้อย เอาละครับทุกคนเนี่ยเป็นไงบ้างครับสำหรับ mod vs Garnnie วี หนึ่ง นะฮะเป็น first version ที่ทาง Atsuover เขาทำการปล่อยออกมานะฮะแน่นอนว่าเดี๋ยวจะต้องมีตัวต่อๆไปออกมาด้วยแน่นอนนะครับก็สำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนเจ้าของ mod นะฮะก็อย่าลืมนะฮะเขาชื่อ Atsuover นะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่พลขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะใครที่อยากฟังเพลงต่อนะครับไปฟังที่ท้ายคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะตัดเฉพาะเพลงมาให้นั่งฟังกันเพลินๆนะครับยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่นะฮะอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วพบกันครับบ๊ายบาย
Take a swig of this, little man.